สวัสดีค่ะ มินนะคะ
ขอฝ้ายค่ะ
โปรโจครับ
โอเค ทุกคนรู้ไหมวันนี้เราอยู่ที่สนามไหนกันเอ่ย
ลำไหนครับ
เราอยู่ที่สนามบ้านระกาศนะคะ หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Ballyshear Golf Links นั่นเอง รู้ไหมว่าตั้งอยู่ที่ไหน ขับรถมาเนี่ยรู้หรือเปล่า
หลับตามาแต่คิดว่าเป็นบางนาตราดนะ
โอเค เดี๋ยวมิ้นบอกให้เลยละกันนะคะว่าโจเราอยู่ที่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่
โอเค
29 หาง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่หลุม 4 นะคะ ถือว่าเป็นหลุม signature ของเขาเลย ตอนนี้ค่ะที่สนามนี้นะ จะมีอยู่ที่ 4 หมุด หมุดดำหมุดโปรเนี่ยจะอยู่ที่ 600 หลา ซึ่งค่อนข้างไกลกันเลยทีเดียว แล้วก็หมุดที่ 2 หมุดเขียวที่อยู่ด้านหลังของเราเนี่ยก็คือระยะ 568 หลานั่นเองโอ้โหไกลมากเลยประโจสำหรับประโจถือว่าไกลไหม
ยังไกลอยู่
ไกลครับไกล
ไกลเลยนะ เดี๋ยวเราต้องมาวางแผนกันดีๆนะคะ แล้วก็หมุดที่ 4 เนี่ยคือหมุดสีน้ำเงิน ก็คือระยะ 526 หลา
หน้าน้ำด้วยครับหน้าน้ำด้วย
ไกลมากๆเลย
ไกลอยู่เลย
อยู่หน้าน้ำด้วย
ใช่แล้วขนาดหมุดสุดท้ายนะ หมุดขาวสำหรับที่ผู้หญิงต้องตียัง 406 หลาเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาตามดูกันว่าโปร 3 คนเนี่ยจะวางแผนการเล่นยังไง โอเค เดี๋ยวโปรโจ tee off เลย วันนี้โปรโจจะตีจากหมุดสีเขียวนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยค่ะ พี่โจตีไปไหนอะ
จะไปทางนู้นไง
ไม่ใช่ทางนี้ ข้ามน้ำ
แต่กีนี้ใกล้ดีนะ
ข้ามน้ำ driver ทางนี้ค่ะโป
เอาเหรอ
แป๊บนึงนะมิ้น มาดูไอ้ layout กันก่อนนี่เรามีตัว
ว่าไงจ๊ะ
Garmin G80 มาเราทำให้เราเห็นสนามชัดมากเลยเห็นไหมนี่มีน้ำข้างหน้าอีกอันหนึ่งด้วยนะเห็นหรือเปล่า
อ๋อนั่นหมายความว่าไอตัว G80 เนี่ยสามารถบอก layout ได้ชัดเจนเลยเพราะว่าตรง่ที่เรายืนอยู่เนี่ยมันไม่สามารถเห็นได้ถึงกรีนใช่ไหม
ใช ถูกต้อง
อ๋อ
แล้วคันนี้มินตี driver 250มินก็ตกน้ำพอดีเลย
อ๋อ งั้นแสดงว่าถ้ามิ้นตีไป 250 เนี่ย มิ้นจะตกน้ำด้านหน้าใช่ไหม
ใช
โอ้สบายเลยเพราะตีแค่200
่
เอ้ย ปะโจโดนนะหลุมเนี้ย เยี่ยมมาก เดี๋ยวเราไปดูหลุม Signature ต่อไปพร้อมกันเลย พร้อมกับวิธีการเล่นของโปรแต่ละคนโอเค
โอเค
พร้อมนะคะ เจอกันเจอกัน
ไปดูกัน
โอเค หลุมนี้พา3นะคะ จะเห็นว่าตรงนี้ขึ้นไว้ว่าถึงธงเนี่ย80 หลา เดี๋ยวเรามาดูว่ามีลมกันหรือเปล่า นิ่งเลย เพราะฉะนั้นมิ้นจะตี 80 หลาพอดีถึงธงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามิ้นจะใช้เหล็กอะไร
ตอนนี้เราอยู่ที่หลุม 16 ที่Ballyshearเนาะ เป็นหลุมที่ไกลและธงเนี่ย ปักอยู่ในจุดที่เล่นไม่ได้เลย เพราะว่ากรีนเป็นไง เทแบบนี้เล่นตรงไหน ตกตรงไหนก็วิ่งทะลุหมดมา เดี๋ยวฝ้ายจะมาแนะนำง่ายๆก่อนว่าควรจะเล่นอะไรตกแบบไหนเนาะ เพราะว่า ถ้าตกเข้าไปในกรีนนิดเดียวเนี่ยคือทะลุหลังหมดเลยอ่ะ คราวนี้เรามาดูระยะใน Garmin กันดีกว่าว่า หน้าธงเนี่ยมาระยะเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้เราจะเล็งไปหน้ากรีนเนาะ ซึ่งระยะมันอยู่ประมาณ ปึ๊บ ลากลงมา 130 หลา 131 132 เนาะ เป็นระยะที่เราควรจะ carry อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเลือกเหล็กกันเลย
เหมือนได้อะ
<laughs> เอา driver ไหม
เฮ้ย
สวย อ่านลายดีมาก
ไกลมากยาก
ได้ด้วย โอ้โห save ไปหวุดหวิด
ถึงหลุมสุดท้ายแล้วพี่โจเป็นไงบ้าง <laughs> ตีสนามนี้
โอ้ สนามนี้เหรอ
ยากไหม
ยากนะ ลมแรงด้วย
ยากมาก ลมแรงเพราะมันเป็น links course ไง
ใช่
ใช่ป่ะแล้วเนี่ยตีไปไม่รู้จะตกทรายตกน้ำสกอร์เท่าไหร่ไม่รู้แล้วเนี่ย
โอ้เยอะเลย
แล้วพี่โจแล้วพี่โจตีเนี่ยพี่โจวางแผนยังไงบ้างอะ
วางแผนเหรอ ก็ ส่วนมากเหรอ ตีแทงมากกว่า เพราะว่าใช่ตีแทง
ตีแทงมากกว่า
ตีแบบครึ่งวง ไม่ตีเต็มวงมากอะไรประมาณนี้
เพราะลมใช่ไหม
ใช่ลมมันแรงด้วย
แล้ววันนี้โดนกินไหมเราอะ
โดนดิ โดนดิ โดนดิ
โดนสาวๆลุมซะแล้วโอเคมาเราพ่อโจเรามาดูให้กำลังใจพี่โจหลุมสุดท้ายกันดีกว่าไหนดูระยะซิของโปโจเนี่ย498 500 หลาพี่ ไป500 หลา Garmin บอกว่าไง
Garmin บอกว่า
ไหนดูซิ
นี่ถึงธงประมาณ
400
472 หลา
หลังกรีนคือ489
ใช่
หลา
ใช่
500 หลาโปโจได้ไปเต็มที่เลยเท่าไหร่ driver
200 หลา
เฮ้ เดี๋ยวเรามาดูกัน Garmin รุ่นอะไรอ่ะ
S42
เอ้ยดีหันมาต่อทำงานสมาธิดีอ่ะให้ตีใหม่อีกทีนึง โอ้โห ดีมาก นี่ขนาด <laughs> รบกวนขนาดนี้ยังตีไปตรงมากเยี่ยมมากพี่หลุมสุดท้ายละ ไป
เดี๋ยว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 ใช้การรุ่นอะไรอ่ะ
Apple Watch
ทำไมไม่ใช้ Garmin S42
เอ้า ซื้อที่ไหนอ่ะ
Level Up Golf Center
อ๋อ เขามีส่วนลดพิเศษด้วยใช่ไหม
มีครับ
แล้วถ้าหนูมีอ่ะ หนูจะตีดีขึ้นปะ
ตีดีขึ้นสิ
มันช่วยวางแผนนี้เหรอ
ใช่ช่วยวางแผน ลองดูลูกนี้เลยก็ได้
ไปทำอะไรอ่ะ
ดูระยะ
ไป
ระยะจากอะไรอ่ะ
Garmin
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
G
รุ่นอะไรอ่ะ
ใช่ G80 นี่มี
โอ้
layout มีทรายมีทุกอย่างเลยเห็นไหม
อ๋อสะดวกมากเลยอ่ะ
โห ครบเครื่องเลยนะ
เคเป็นไงบ้างตีจบ 18 หลุมละ ส่วน
ดีนะ
ตัวมินชอบมากเลยนะ พี่โจเป็นไงบ้าง
ชอบดีสนามกว้างดิ
สนามกว้างใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็แต่ว่าจริงๆอ่ะคือลมมันแรงมากๆเลยนะ
ใช
ใช่
่
โชคดีที่เรามาตอนเช้าลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่าต้องบอกไว้เลยว่าลมนี่เป็นอุปสรรคของสนามที่นี่เลย
อืม
บวกกับทั้งบ่อทรายต่างหากแล้วก็โชคดีที่เรามีอุปกรณ์ตัวช่วยก็คืออะไรนะ
Garmin
Garmin
K
S42
42
S42
S42 แล้วก็
โอเค
G ก็80เนาะ
G80 โอเค ถ้าใครสนใจ Garmin นะคะ ไปติดต่อซื้อได้ที่สั่งซื้อได้ที่โรงเรียนสอนกอล์ฟ Level Up Golf Center นั่นเอง เรามีส่วนลดให้ด้วยเหมือนกัน ใครสนใจรุ่นไหนเข้าไปดูได้เลย
อืม
เข้าไปทดลองได้เลยแล้วก็
ทักมาเลย
อยากฝากไว้เนาะสนามนี้เป็นอีกสนามหนึ่งในประเทศไทยที่ให้ความรู้สึกเหมือนตีอยู่ต่างประเทศเลย
ใช่
เยี่ยมมากเยี่ยมมากสนามนี้แบบต้องขอตบมือให้เลย แล้วก็สำหรับใครเนาะที่สนใจอยากจะมาตีสนามนี้ พวกเราก็คือ Ballyshear หรือที่เขาเรียกว่าบรรยากาศนั่นเองนะคะ ก็คือให้ไป ติดต่อได้ที่กอล์ฟดีๆ หรือเข้ามาเป็น member ติดต่อได้ทางสนามเลยนะคะ
อืม
โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันสนามหน้านะคะ บ๊ายบาย